สวัสดีค่ะ พบกับช่องครัวบ้านนาเมนูเด็ดนะคะ วันนี้จะพาทำแกงส้มผักรวมนะคะ แกงส้มผักรวมน้ำข้น เรามาดูวัตถุดิบของเราเลยนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง ก็จะมีพริกแกงส้มนะคะ เราซื้อสำเร็จมากับกระชาย แล้วเดี๋ยวเราจะเอากระชายกับพริกนี้ไปปั่นรวมกันนะคะ เนื้อปลาค่ะ เป็นเนื้อปลานิลแล้วเราต้มแล้วเราก็จะไปโขลกหยาบๆเพื่อให้เป็นน้ำแกงนะคะ ก็มีมะขามเปียกค่ะ วันนี้เราได้ดอกแคสดๆใหม่ๆเลยนะคะ ได้มาใหม่ๆเลยค่ะ สดๆ มีถั่วฝักยาวนะคะ มีผักบุ้งค่ะ แล้วเราไปทำกันเลยนะคะ ค่ะ เรามาทำแกงส้มน้ำข้นผักรวมเราเลยนะคะ ใส่พริกแกงที่เราปั่นกับกระชายไว้เลยนะคะ เติมน้ำลงไปเลยนะคะ แล้วเราก็ใส่เนื้อปลาที่เราโขลกไว้นะคะ แค่นี้เราก็ได้น้ำแกงข้นๆของเราแล้วนะคะ เดี๋ยวเรารอน้ำแกงเราเดือดนะคะ และเราจะมาปรุงรสกันค่ะ ค่ะ ตอนนี้หม้อน้ำแกงเราก็เริ่มจะเดือดแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเรา มาใส่ผักกันก่อนเลยนะคะ เราใส่ผักของเราเลยค่ะ แล้วผักเราก็จะยุบนะคะ กดให้จมไปเลยค่ะ ให้เรามาปรุงรสกันเลยนะคะ ใส่น้ำมะขามเปียกเลยค่ะ ใส่สัก 3 ทัพพีก่อน ใส่เกลือนะคะ ใส่น้ำตาลเลยค่ะ น้ำปลาค่ะ ผงชูใจจ้ะ น้ำแกงเราเข้มข้นมากเลยนะคะ เรามาชิมรสชาติกันเลยค่ะ ดูสิคะท่านผู้ชม น้ำแกงเราเข้มข้นมากเลย อ่อนเปรี้ยวอ่อนเค็ม เติมน้ำปลากับเกลืออีกนิดหน่อย เติมเปรี้ยว อีกสักหนึ่งทัพพีนะคะ แกงส้มต้องออกเปรี้ยวๆหน่อยนะคะ เราจะเพิ่มความเปรี้ยวให้จี๊ดจ๊าดหน่อย เราใส่มะนาวลงไปหน่อยนะคะ ก็จะเพิ่มความเปรี้ยวแหลมขึ้นมาค่ะ ใช้ได้แล้วนะคะ อร่อยเลยค่ะ เดี๋ยวเรารอให้แกงเราเดือดนะคะ เดือดให้ทั่วๆค่ะ อุ้ย ค่ะ ตอนนี้หม้อแกงผักเราก็สุกดีแล้วนะคะท่านผู้ชม ค่ะ น่ารับทานมากเลยค่ะ น้ำข้นๆเลยนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ แกงส้ม ผักรวมน้ำข้นของเราก็เสร็จแล้วนะคะ แกงส้มน้ำข้นๆของเรา พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ น่ารับทานไหมคะ เมนูง่ายๆสไตล์ครัวบ้านนาเด็ดค่ะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ เมนูนี้ถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ